อ่ะ มาแล้วนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ สมาชิกครอบครัวมหาเศรษฐีมนุษย์มงคล รวยเฮงเก่งดีเศรษฐีข้างบ้านนะคะ สวัสดีทักทาย ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook นะคะ วันนี้มา Live แบบไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้านะคะ อยากมาก็มา <laughs> พอดีเพิ่งออกจาก เอ่อ กลุ่มนะคะ กลุ่มอาชีพมหัศจรรย์ แล้วก็ จี พี เอฟ Club มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปทำธุระเตรียมตัวไปออกกำลังกาย ก็มาคุยกับเพื่อนๆสักหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพอดแคสต์ พอดแคสต์มนุษย์มงคลที่ปรินโพสต์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีหลายท่านที่สนใจแล้วก็เอ่อตื่นเต้นรอกันนะคะ รอนิดนึง รอนิดนึง เดี๋ยวต้องผลิตคอนเทนต์ก่อนนะคะ เพื่อทำพอดแคสต์ให้สมาชิกได้นำไป ไปใช้ฟังนะคะ ในยามออกกำลังกาย ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพวกเรา อยู่ใน ในโซนพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ได้ออกไปออกกำลังกายไปวิ่งไป ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ปรินก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เราจะมีรายการสักรายการหนึ่งทำมาไว้ให้เพื่อนๆไปฟัง เวลาออกกำลังกายเพื่อให้ฟังแบบเรื่องดีๆแบบบวก บวกบริสุทธิ์เลยอ่ะ มันก็น่าจะดีนะนะคะ น่าจะดี อ่ะ เดี๋ยววันนี้คุยกันคร่าวๆนะคะ คุยคร่าวๆก่อน สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ ทั่วไทย สวัสดีไกลทั่วโลก สวัสดีนอกโลกด้วยนะคะ สวัสดี สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สวัสดีทุกมิติทุกภพทุกภูมิ สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆนะคะ ไปถึงสมาชิกมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวยและแข็งแรง <laughs> แข็งแรงบึกบึนนะคะ มีความกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง อืมอืมนี่นะคะ แต่ละคน <laughs> กราบหม่อมแม่นะคะ ใช่ค่ะ ไม่เจอกันไม่กี่วันผมงอกเลย <laughs> ไม่เจอกันไม่กี่วันทำไมแม่แบบแม่เปลี่ยนไปนะคะ เออ แม่แรงเยอะมากค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ชอบผมสั้นมากๆ แม่สวยเก๋นะคะ สวยเก๋ อ่ะ นี่เล่าให้ฟังนะคะว่า พอดแคสต์ที่ปรินจะทำเนี่ย ก็คือว่าอาจจะทำสักครึ่งชั่วโมงเนาะ เทปละครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะ พูดเรื่องเกี่ยวกับสิ่งดีๆอะค่ะ เอาให้เพื่อนๆไว้ฟัง ฟังไปด้วย วิ่งไปด้วย เต้นไปด้วยนะคะ ออกกำลังกายไปด้วยสักครึ่งชั่วโมง เพราะจริงๆแล้วการออกกำลังกายที่ดีจริงๆเลยอะค่ะ เราควรจะฟังตัวเองนะคะ ฟังตัวเองให้เป็น แล้วคุณจะออกแบบการออกกำลังกายได้ ได้ตรงกับตัวเองมากๆนะคะ ฟังจังหวะการหายใจนะคะ ฟังเสียงหัวใจเต้น ดูการหายใจของเรามันสั้นมันยาวนะคะ เราหายใจทางปากหรือทางจมูก ตอนนี้เป็นยังไงแขนเรานะคะ ขาตรงไหนมันเจ็บมันปวด ร่างกายกำลังคุยอะไรกับเรานะคะ กำลังรู้สึกยังไง มันเหนื่อยเกินไปไหม มันอย่างเงี้ยค่ะ คือฟังร่างกายดีที่สุด แต่นะคะ ในขณะเดียวกันเราก็เพิ่งจะแบบออกจากถ้ำกันมาเนาะ <laughs> ถ้าไปวิ่งเงียบๆเลยเนี่ย บางคนจะเบื่อนะคะ ปรินก็เลยว่า เออ ทำรายการสักครึ่งชั่วโมง เป็นรายการเสียง พอดแคสต์ ก็คือเป็นรายการเสียงเหมือนกับรายการปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณยามเช้านั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้พูดลักษณะแบบนั้น เป็นเทปบันทึกนะคะ ซึ่งพอดแคสต์ปรินก็ยังไม่รู้นะว่าจะเอาไปลงที่ไหนดี คือแน่ๆลงใน YouTube แน่นอนนะคะ เพราะสมาชิกส่วนใหญ่ก็ใช้ YouTube อยู่แล้ว แต่ตัวที่เป็น เป็นตัวพอดแคสต์เองเลยอะไม่รู้จะเอาไปลงที่ไหนเหมือนกัน เอาเป็น Podbean หรือว่าเป็นอะไรนะ มีหลายที่อะเนาะ ที่ที่สามารถเอา เอาเทปไปลงให้เพื่อนๆได้ฟังได้ เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึง <laughs> เพราะว่าไอเดียเพิ่งมานะคะ ฟังสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นการพูดคุย เอ่อ นำเรื่องราวดีๆ ทั้งในส่วนของการออกกำลังกายหรือวิธีคิดนะคะ อาจจะนำเรื่องที่มันแบบฟังแล้วมีความสุข ฟังแล้วทำให้คุณมีพลังกายพลังใจเนี่ย ฟังสักครึ่งชั่วโมง แล้วอีกครึ่งชั่วโมงที่คุณ เอ่อ ออกกำลังกายต่อก็เงียบฟังตัวเอง อะไรแบบนี้ เอ้ย น่าจะดีนะ น่าจะดีนะคะ เดี๋ยวปรินจะทำให้เป็น เอ่อ เป็นพอดแคสต์มนุษย์มงคลนะคะ เอาไว้ฟังยามที่คุณออกกำลังกายนะคะ แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะ ช่วงเนี้ย ไปออกกำลังกายกันมาเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะ <laughs> แข็งแรงนั่งฟังสามรอบแล้วตั้งแต่เช้าว่างตลอดเวลา ทำอาชีพมหัศจรรย์ไปด้วยค่ะ คุณปรินทำผมใหม่น่ารักมาก <laughs> หลอยไปล้อกลับมาแม่ใหญ่เปลี่ยนไป <laughs> สวัสดีตอนเลยบ่ายสามครับนะคะ ชัดดีใจ เอ่อ พี่ปรินเกาหลีมากนะคะ กราบหม่อมแม่ <laughs> เกาหลีเหรอ เออ มีคนแซวบอกว่าไม่เจอกันไม่กี่วันนะคะ ผมแบบงอกหมดหัวแล้ว <laughs> ไหนๆมันก็เป็นสีนี้แล้วนะคะ ใช่แม่ไหม ใช่ค่ะ <laughs> ออกตามแม่ตู่เปิดเพลงฟังไปด้วยค่ะ อืม เพลงมันก็ดีค่ะ แต่ก็ระวังเพลงพลังลบนะคะ เออ โยคะเบาๆเดินสายตูดนอนบนหญ้าดูฟ้าสีคราม <laughs> ได้ชื่อชมรมกันหรือยังคะ ได้ชื่อชมรมหรือยัง เออ มีลิงก์ลิงก์ค่ะแม่ฟรีด้วยหนูเคยสมัครและลงไว้แปลงไฟล์ของแม่มาลงด้วย อ้าวเหรอ ลิงก์ลิงก์นี่คือชื่อเหรอคะ ไม่เคยได้ยินเลยอะ ลิงก์ลิงก์ เออ นี่พวกเธอ เมื่อกี้ฉันเพิ่งไป Live ในอาชีพมหัศจรรย์กับ จี พี เอฟ Club มา Facebook อ่ะ เขาส่งมาบอกว่าเพจเนี้ยนะคะ สามารถส่งดาวได้ สามารถส่งดาวได้ พวกเธอว่าเราควรจะเปิดฟังก์ชันส่งดาวกันดีไหมอะ <laughs> ฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาส่งดาวกันทำไมนะคะ อืม เขาส่งดาวกันทำไมวะนะคะ รู้แต่ว่ามันต้องซื้ออะ เมื่อกี้มีคนบอกว่าต้องซื้อด้วยนะคะ อืม เสียงมีเสน่ห์เสมอที่ได้ฟังน่ารักขอบคุณค่ะ เมื่อวานได้สิบนาที โอ้โห <laughs> แต่เราไม่โกง เออ สิบก็สิบวะนะคะ <laughs> อยู่ชมรมแลนทำแม่ของกับพี่ธนพรวะล่ะ <laughs> พี่ปรินทุกครั้งที่วิ่งมิมจะตั้งเป้าว่าถ้าถึงซอยนี้นะเราจะจุดจุดจุดสำเร็จ คือพูดสำเร็จสำเร็จตลอด สี่สิบห้า นาทีช่วงนี้เลยงานเข้าจริงจัง <laughs> เออ หนูลงใน Podbean อ๋อ มันสามารถ search ใน Google Podcast ได้ เออ พี่ก็เห็นคนใช้ Podbean กันเยอะนะ อืม ออกกำลังตามแม่ตู่ อ่า เช้า สามสิบ ค่ำ สามสิบ ร่างกายสดชื่นขึ้นเยอะ พุงขาลด โอ้ย สบายใจนะ เลิศ <laughs> กำลังรับหนังสือพอดีค่ะ เมื่อกี้มีสมาชิกท่านหนึ่งไลน์มาบอกว่าได้รับหนังสือแล้วอ่านแล้วนะคะ แล้วก็ขอสั่งเพิ่มอีกสิบเล่ม สั่งเพิ่มอีกสิบเล่มนะคะ จะเอาไปให้ใครเนี่ย เออ จะขอสั่งอีกสิบเล่มได้ไหมคะ ขอบคุณคุณปรินที่เป็นผู้ถ่ายทอดสรุปความลับและความเป็นจริงจักรวาลออกมาได้ดีมากๆ <laughs> อันนี้ปรินเห็นตัวอย่างข้อความเฉยๆนะ แต่ว่าการตอบเดี๋ยวต้องรอตามคิวนะคะ เป็น เป็นแอดมินตอบ ตอนนี้ข้อความค้างอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ท่านนะคะ แต่ว่าในนี้ก็จะมีท่านที่สั่งครีมด้วย เพราะว่าครีมมาแล้ว เกลือจักระมาแล้วนะคะ พร้อมส่ง เอ่อ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นหนังสือนะคะ เดี๋ยวรอคิวตาม ตามคิวตอบนิดนึง ส่วนหนังสือยังมีไหม อันนี้ปรินไม่ทราบจริงๆค่ะนะคะ เอิ่ม ไม่รู้จริงๆว่ามันยังมีหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาไปตอบเองละกัน ให้แอดมินไปดูนะคะ ถ้าจะสั่งสิบเล่ม ยี่สิบเล่ม เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ดูให้นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เพื่อนๆไปออกกำลังกายนะคะ ชมรมแม่ย่านางค่ะ เคหะบางพลี นี่ไม่ต้องไปตั้งอะไรให้มันนั่นหรอก ชมรมวิ่งแลนน้ำลูก อย่างเงี้ยนะ <laughs> วิ่งไปรวยไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> พี่ปรินทำ TikTok ยังคะ พี่ยังไม่ถนัดอะค่ะนะคะ พี่เข้าไปทำนิดๆหน่อยๆ ยังไม่ถนัดค่ะ เออ มันให้เวลานิดนึงใช่ไหม TikTok อะ ถ้าให้เวลานิดนึงนะคะ เอ่อ พี่ว่าจะทำเป็นไอ้นี่ค่ะ ขอบคุณคลิปสั้นๆ ขอบคุณสั้นๆนะคะ ทำคลิปเรื่องปาฏิหาริย์การขอบคุณแบบมนุษย์มงคลที่เราทำกันอย่างนั้นนะคะ นะคะ อืม สีผมแม่แซ่บมากนะคะ เขาบอกสีนี้ทำยากไม่ยากค่ะ เอาต่อมาต่อย <laughs> ผมที่ขาวมันดังดอกอ้อ โดนต่อมันต่อย <laughs> สวัสดีค่ะ ชมรมวิ่งขอบคุณรักนะ กริ๊งกริ๊ง โอ้โห นะคะ เออ ดีไหมคะ ทำพอดแคสต์ให้ดีไหมคะ ดีไหม แล้วเพื่อนๆไปออกกำลังกาย เมื่อกี้เพิ่งคุยกับเอ่อสมาชิกในกลุ่ม จี พี เอฟ Club แล้วก็ในกลุ่มอาชีพมหัศจรรย์ ปรินบอกว่าเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วปรินไม่ค่อยพลาดนะคะ ไม่ค่อยพลาดเรื่อง เอ่อ ความรู้สึกที่ครูรุส่งนะคะ เชื่อปรินไหม เดี๋ยวในสเต็ปต่อไปเนี่ย เทรนด์สุขภาพออกกำลังกายนะคะ จะมาเป็นเทรนด์ที่แบบจริงๆมันมันมีของมันอยู่แล้วล่ะ การออก การออกกำลังกายเนี่ย แต่ว่ามันจะเป็นพลังงานที่ดีสำหรับปริน ปรินรู้สึกอย่างนี้นะ ว่าหลังจากที่เราฝึกจิตฝึกใจนะคะ ฝึกแนวคิดทัศนคติกันมาอย่างเยอะมากแล้ว บางคนหัวโป่งหัวโตเลยนะคะ มันไม่มีจุดเชื่อมระหว่างรูปธรรมกับจินตนาการนะคะ แต่พอมนุษย์มงคลเราออกมาทำเนี่ย คอยดูนะ มัน มันจะมีพลังแบบเหนี่ยวนำเยอะมากเลยเพื่อนๆ และที่สำคัญการทำสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำระยะยาว ใครที่ยังจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะ ยังไม่ออกกำลังกายยังมีไม่เรียกข้ออ้างนะ เรียกเหตุผลนะคะ เหตุผลของคุณน่ะยังไม่ออกมาสักที ยังเอองานเยอะ เมื่อกี้เพิ่งไปพูดมานะคะ งานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลุกขึ้นมาทำนะคะ มันเป็นการทำเพื่อตัวของคุณเอง วันก่อนปรินไปดูพี่ตูนเขาให้สัมภาษณ์ เอ่อ ไม่เชิงให้สัมภาษณ์ มีคนเขาเล่าว่าพี่ตูนมีแนวคิดอย่างไรตอนที่ทำเก้าคนละเก้า ยอมรับว่าช่วงนั้นปรินไม่ได้ติดตามนะคะว่า เอ่อ มีการพูดถึงหลักการวัตถุประสงค์อะไรไม่ได้ติดตามมากนะคะ ช่วงนี้กลับไปดูเนี่ย ปรินชอบคำหนึ่งที่เขาบอกว่า เอ่อ มีคนมาเล่านะคะว่าพี่ตูนพูดว่าถ้าเราออกกำลังกายแล้วเราแข็งแรง เราก็ทำให้เตียงผู้ป่วยว่างไปแล้วหนึ่งเตียง เออ ปรินว่าอันเนี้ยมันใช่เลย สมมติเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เป็นคนใจบุญสุนทานมากเลย เป็นคนใจบุญสุนทาน อยาก อยากบริจาคเตียง อยากจะช่วย เอ่อ สร้างอาคารโรงพยาบาล อยากจะช่วยซื้อเครื่องมือแพทย์นะคะ อยากจะช่วย เอ่อ ซื้ออุปกรณ์ อยากจะช่วยสนับสนุนนู่นนี่นั่น แต่คุณอาจจะยังไม่มีกำลังทรัพย์มากพอ ลองคิดดูดีๆ เมื่อกี้เพิ่งไปแชร์ในกลุ่มมา แต่อันนี้แชร์สาธารณะได้นะคะว่า ถ้าเพียงแค่คุณดูแลตัวเองนะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำ ปรินไม่ได้บอกว่าคนออกกำลังกายเป็นประจำจะไม่ป่วยนะคะ ถ้าคุณเคยทำเหตุ ยังไงคุณก็ต้องเจอผล ถูกไหม แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็ทำให้มันดีไปซะก่อน อย่างน้อยๆถ้าเกิดเราจะป่วย แต่เราออกกำลังกายมาก่อน ก็ถือว่าโอเค ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ออกกำลังกายเลย ไม่ดูแลตัวเอง จะเอาสวยเอารวยอย่างเดียว จะเอาแต่จิตวิญญาณ จะเอาแต่เรื่องแบบแนวคิดจินตนาการอย่างเดียว ร่างกายโอ้โห บางคนส่งไลน์มาตอนตีหนึ่ง ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่นอน ตีหนึ่งเที่ยงคืนยังนั่งเช้งกระเดะอยู่ มันไม่ใช่แล้วเธอ นะคะ ส่งไลน์มาปรินเห็นข้อความ ตื่นเช้ามา อุ้ยทำไมคนนี้ ตีหนึ่งตีสองไม่นอน ส่งไลน์มาทำไม <laughs> ไม่ดูแลตัวเองแล้วเจอผลที่เคยทำไว้เกิดอาการเจ็บป่วยไข้ขึ้นมา อย่าคิดแค่ว่ามีตังค่ะ อย่าคิดแค่ว่าซื้อประกัน วันนี้คุณสามารถทำบุญทำทานได้ด้วยการทำให้ตัวเองแข็งแรง แค่คุณไม่ป่วยเนี่ย เท่ากับคุณบริจาคเตียงให้โรงพยาบาลแล้วหนึ่งเตียง แค่คุณไม่ป่วย คุณไม่ต้องไปใช้เครื่องช่วยหายใจ คุณก็บริจาคเครื่องช่วยหายใจได้แล้วหนึ่งเครื่อง ถูกไหม แค่คุณไม่ป่วย ไม่ต้องมีกำลัง ไม่ ไม่ต้องมีกำลังของแพทย์พยาบาลมาดูแลคุณ คุณได้ผลิตแพทย์พยาบาล เพิ่มไปแล้วอีกหลายคนเพื่อไปดูแลคนอื่นที่จำเป็นมากกว่าเรา เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นการออกมาตรงนี้ปรินไม่ได้มาเล่นๆ กรุณาดูทรงผมแม่ว่าแม่ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คุณแม่นี่สปิริตนักแสดงฮอลลีวูด เล่นบทไหนกูต้องรับบทบาทนั้นให้เต็มที่ตาม character ของเกมจักรวาล <laughs> ต้องเปลี่ยน character เพื่อให้เข้ากับบทบาทนะคะ จะเป็นนักวิ่งพันล้านทั้งทีมันจะต้องเป็นอย่างนี้ เออ ออกมานะเพื่อนๆนะ ปรินไม่ได้ยุให้คุณวิ่งนะคะ ปรินยุให้คุณลุกขึ้นจากโต๊ะ ยุให้คุณขยับตัว ยุให้คุณยืดเหยียดออกกำลังกาย ขยับเขยื้อนนะคะ ไม่ต้องเริ่มจากการไปวิ่งก็ไปเดินนะคะ ออกจากบ้านบ้าง ออกไปเจอ ไปสูดอากาศบ้าง ออกไปเจอผู้เจอคนเจอแสงแดดบ้างนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศสถานที่บ้าง พลังงานคุณมันจะได้ มันจะได้มีแบบความสดใหม่อ่ะ มันจะได้เจออะไรสิ่งแวดล้อมใหม่ๆบ้างนะคะ ทำสิ่งนี้ทำไปเรื่อยๆ และก็อย่าหักโหมนะคะ บางคนออกมาแล้ว แม่หนูออกมาแล้วนะคะ แต่บางคนหักโหมมากเลย หักโหมมาก ฟังปรินนะ ฟังนะ คอนเซปต์ของการออกกำลังกายของมนุษย์มงคลช่วงนี้คือ ทำยังไงก็ได้ ให้วิ่งได้ถึงอายุร้อยปี จำไว้นะ ทำยังไงก็ได้ให้วิ่งได้ถึงอายุร้อยปี ไม่ใช่จะวิ่งแค่วันนี้พรุ่งนี้ ไอ้วิ่งเพื่อรวยน่ะก็ส่วนหนึ่ง วิ่งไปเถอะยังไงมันก็รวยอยู่แล้ว ไม่รวยได้ยังไงล่ะเนี่ย บริจาคเตียงโรงพยาบาลตั้งเตียงหนึ่งแล้วเนี่ย บริจาคเครื่องช่วยหายใจตั้งเครื่องนึงแล้วก็ต้องรวยแล้วแหละ ใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องไปเอาเงินไปรักษาตัวเองมันก็รวยแล้วแหละ อืม อย่าไปหักโหมมากนะ เห็นบางคน โอ้โห เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ ทำให้มันพอดีพอดี ทำแบบ สุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่เป็นสายจิตวิญญาณออกมาวิ่งออกมาออกกำลังกายเนี่ย มันคือการเชื่อมโยงนะคะ ระหว่างกายจิตและวิญญาณเข้าด้วยกัน เรามาฟังกายบ้าง เมื่อก่อนเราฟังแต่จิต เราฟังแต่เสียงภายใน เราฟังแต่ความคิดนะคะ ต้องคิดอย่างนั้น ต้องคิดอย่างนี้ นั่งคิดไปคิดมาหน้าแก่หมดเลยพุงใหญ่นะคะ ดูเสื่องซึมไปเรื่อยๆนะคะ หมดพลังจะมดจะม้อย อยู่แต่ในจิตวิญญาณ ไม่มีพลังชีวิต ใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังมาเชื่อมระหว่างกายจิตและวิญญาณ สุดท้ายแล้วออกมาวิ่งออกกำลังกายเนี่ยค่ะ ก็เพื่อมาฟังตัวเอง มาฟังเสียงหัวใจ มารับการสื่อสารอย่างไร้เดียงสาของร่างกายตัวเอง มาเข้าใจตัวเองสมัยนะคะ ผ่านการกินการนอนว่ามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน ที่ผ่านมาเรามีคุณภาพกับชีวิตมากแค่ไหน เรารักตัวเองมันรักจริงหรือเปล่า บางคนบอกว่าโอ้โห มาเป็นมนุษย์มงคลทฤษฎีกลับหลังหันนี่ช่วยให้รักตัวเองมากๆเลย แต่รักเฉพาะความรู้สึก เข้าใจการรักตัวเอง เข้าใจการนับถือตัวเอง เข้าใจการรู้จักตัวเอง แต่กายยังไม่รู้จักเลยนะคะ ยังไม่เห็นด้วยซ้ำว่าพฤติกรรมการนอนการกิน การนั่งการเดิน การใช้ชีวิตของคุณน่ะ มันดีต่อร่างกายจริงหรือเปล่า วันนี้เรากำลังทำสิ่งนั้นนะคะ และปรินพูดเลยว่าปรินเกาะติดนะ เกาะติดกัดไม่ปล่อยนะคะ กัดไม่ปล่อย <laughs> กัดไม่ปล่อยเธออย่ามาทำเป็นกระแสแบบวันสองวันเดือนสองเดือนแล้วเงียบไปไม่ ฉันจะตามดูพวกเธอนะคะ ฉันจะกัดไม่ปล่อย ฉันจะวิ่งให้พวกเธอดูจนอายุร้อยปี อยู่ดูกันด้วยก็แล้วกัน <laughs> อีกหกสิบปีอยู่กันอย่าเพิ่งรีบตาย กินข้าวหายใจเข้าไว้นะคะ วิ่งเป็นเพื่อนกัน <laughs> เข้าใจนะ เออ เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เราจะทำ และปรินพูดเลยว่ามันจะกลายเป็น มันจะเป็นสิ่งที่ดังกว่าคำสอนของคุณ ถ้าคุณเป็นครูคุณเป็นโค้ช การทำสิ่งนี้มันเห็นรูปธรรมมากกว่านะคะ คุณสามารถจะส่งต่อแนวคิดมนุษย์มงคลของคุณผ่านการมาออกกำลังกายอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยได้ชัดเจนมาก มันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนทำจริงนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือตัวคุณนะ อันนี้ต้องมาฝากเพื่อนๆกันไว้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยท่านที่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังอยู่กับปรินนะคะ ไป เอ่อ ถอยรองเท้ากันมา <laughs> ไปนะคะ โอ้โห ติดตามช่องออกกำลังกายต่างๆนะคะ โอ้ย สนุกสนานกันมากๆเลยนะ โอเค ตามนั้นเด้อแม่ใหญ่ร้อยปี ตายแบบสวยๆและแข็งแรง ทายาทมนุษย์มงคล ล่องเบิงเนาะเพื่อนๆ เออ ตายสงบศพสีชมพู <laughs> วิ่งไปด้วยกันค่ะแม่ร้อยปีสบายๆ เออ <laughs> ทั้งวิ่งทั้งเต้นสลับกันนะคะ วันไหนฝนตกเต้นอยู่บ้านหลับสบายมากเลยแม่ เออ ใครที่ชอบบ่นนอนไม่หลับ กินอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวนะคะ ขยับตัวค่ะ ออกกำลังกายค่ะ นะคะ ขยับตัวบ้าง เดี๋ยวฟังรายการปรินเสร็จลุกเลยนะ ลุกเลย หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงต้องลุกนะคะ อย่ามัวแต่บ้างาน เมื่อกี้เพิ่งไปพูดในคอร์สมา ถึงคุณปายเขาก็หาคนทำแทนได้ค่ะ ไม่ต้องห่วง <laughs> นะคะ เออ ขอบคุณมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีทำให้มีพลังมากๆค่ะ ฟังเทปเก่าเมื่อเช้าเพิ่งเสร็จมา เอ่อ เดี๋ยวนี้ออกวิ่งทุกวัน เออ แต่อย่าหักโหมนะ มีบางคนเนี่ยฝนตกก็ไปวิ่งนะคะ เจ็บเท้าก็ไปวิ่งไม่ได้ ถ้าเราเริ่มเจ็บเท้า เราเริ่มปวดแขนปวดขานะคะ ต้องดูพฤติกรรมเรา เราลงน้ำหนักเท้าถูกต้องไหม เราวิ่งกำลังของเรามันมากไปน้อยไปมันนานไปหรือเปล่านะคะ ศึกษาด้วยเหมือนที่ปรินบอกอะไปติดตามช่องที่เขาให้ความรู้นะคะ แต่เราก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะไปลงแข่งเนาะ คงไม่ต้องไปแบบ โอ้โห มีตารางซ้อมนะคะ ไป tempo interval ดู heart rate ดู วี โอ ทู max อะไร อันนั้นก็ค่อยว่ากันนะคะ เราดูตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ไม่หักโหมมากนะ ว่าจะไปว่ายน้ำสวยๆค่ะวันนี้ อ้าวดีเลยค่ะ ว่ายน้ำก็ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ วันไหนวันพักเนี่ยว่ายน้ำได้ อืม ออกกำลังกายวนไป <laughs> เย่ๆ คนที่บ้านส่งข้อความว่าหนังสือเกมจักรวาลมาถึงแล้วค่ะ แล้วก็อ่านซะนะคะ <laughs> วิ่งแล้วสามทุ่ม ลืมตาบอกขึ้นเลยง่วงมาก เห็นไหม ไอ้พวกบอกบ่นนอนไม่หลับนอนไม่หลับเนี่ย <laughs> ไปวิ่งสิ รับรอง โอ้ย คนหามไปทิ้งทะเลก็ไม่ตื่นนะคะ เออ วิ่งไปด้วยกันค่ะ เยี่ยมมากนะคะ กำลังฟังเทปเมื่อเช้าต้องรีบเบรก อันนี้ไม่ได้มาคุยอะไรเยอะค่ะ มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าจะทำพอดแคสต์ให้เพื่อนๆไปฟังในขณะที่ออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงแรกนะคะ เป็นการโปรแกรมสิ่งดีๆค่ะ เดี๋ยวปรินจะนำพวกเรื่องที่ฟังแล้วมันสบายใจอะค่ะนะคะ เรื่องที่ฟังแล้วมีกำลังใจ เป็นเคสตัวอย่างต่างๆนะคะ เป็นความมหัศจรรย์ ความปาฏิหาริย์ของชีวิต ความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งเหลือเฟือร่ำรวยของเราเนี่ยนะคะ มาพูดครึ่งชั่วโมงเนี้ยก็คือไม่มีทักทายสวัสดีใคร ไม่มีพูดเรื่องลบ ไม่มีบ่น แม่จะไม่บ่นในพอดแคสต์นะคะ <laughs> แม่จะไม่แบบฟาดใครนะคะ แม่จะพูดแบบ smooth เพราะๆนะคะ ให้คุณได้ฟังครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ให้คุณไปออกกำลังกายกัน อย่างมีความสุขทั้งกายจิตและวิญญาณ ดีไหม ดีอยู่แล้วแหละนะคะ ฉันมาถามไปงั้นแหละ ฉันทำอยู่แล้ว <chuckles> เคยคิดไว้ในใจจะอยู่สัก เจ็ดสิบ โอ้ยอยู่นานค่ะ กรรมเยอะ เอ้ยไม่ใช่ แข็งแรง <chuckles> เจ๊จามรี เจ๊อยู่นาน เจ๊อยู่นานไม่ต้องห่วงหรอก เพราะเจ๊อะกรรมเยอะ โอ้ยไม่ใช่ เจ๊แข็งแรง <chuckles> เจ๊กินปลา เจ๊กินปลาหมึก เจ๊ไม่ตายง่ายหรอกนะ จำคำหนูไว้ <chuckles> ฟังอยู่ในรถใช่สุดๆนะคะ ทำยังไงก็ได้วิ่งให้ถึงร้อยปี เออ อย่าเพิ่งไปหมดใส่หมดแม็กตอนนี้ไม่ได้นะคะ บางคนนี่อุ้ย คือสาเหตุไม่ใช่อะไรหรอก อยากวิ่งเพื่อรวยนะคะ อยากวิ่งโปรแกรมจิตเลยออกมาวิ่งกัน ซึ่งก็ไม่ผิด แต่อย่าโลภนะคะ การออกกำลังกายโลภไม่ได้นะ เออ รักมากค่ะ เลิศกันทั้งจักรวาลค่ะ ชมรมวิ่งแล้วสวย เออ ยิ่งวิ่งยิ่งสวย ชมรมอะไรคะ ยิ่งวิ่งยิ่งสวยค่ะ <chuckles> จริงนะ ห้ามฟาดหนู เออ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดกวนมากก็ฟาดนะคะ อืม ถ้ากวนมากก็ฟาดค่ะ <chuckles> เดินขึ้นบันได ห้า ชั้นทุกวันโอเคไหมคะ ตอนเช้า เอ่อ ตอนเช้ายกดัมเบลไปด้วยฟังคุณปรินไปด้วยจนจบรายการชั่วโมงกว่า แต่ยังไม่ออก ถามคนอื่นไม่ได้เลยว่าโอเคไหม ต้องถามตัวเองค่ะ นะคะ ถามร่างกายตัวเองค่ะ ดีที่สุดนะคะ อืม ตามนั้น เจ๊บอกตามนั้น แกอย่าไปก่อนฉันแล้วกัน เจ๊จามารีบอก <chuckles> เจ๊กัดฟันแล้วบอก มึงอย่าไปก่อนกูละกัน นะ ปากดี <chuckles> เรากรรมเยอะเจ๊ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ เรานี่เป็นคนสร้างเหตุกันเยอะแยะมากมาย <chuckles> เออ วิ่งเผื่อด้วยเด้อนะคะ ไปฝึกจิต อ่า ได้ เอาปลาทะเลสิบตันเพื่ออยู่ร้อยปี โอ้ กินอะไรเยอะขนาดนั้น <chuckles> นะคะ อ่ะ แค่นี้แหละ มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละนะคะ ว่า Podcast คืออะไร แล้วก็ เอ่อ จะทำเพื่ออะไร จะทำมาทำไมนะคะ ทำไมหนูต้องฟังด้วยล่ะแม่ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอกันแล้วกัน เพราะว่ามันต้อง เอ่อ มี production พอสมควรมาเป็นเทปบันทึกรายการนะคะ อืม ขอบคุณล่วงหน้า ชอบทรงผมคุณปรินมากค่ะ มันก็อยู่ที่หน้าด้วยนะคะ หน้ามันช่วยทรงผมเอาไว้ <chuckles> ตอนนี้เปลี่ยนมาแต่งตัวใส่ชุดนักกีฬา ออกไปทำงานคนเห็นเราก็รู้สึกแข็งแรงไปด้วย เลิศ เลิศมาก อันนี้เป็นลุคมหาเศรษฐีมนุษย์มงคลนะคะ เป็นลุคของเศรษฐีที่แข็งแรงกระชุ่มกระชวยสดชื่น ใครจะเป็นสายหวานสายพริ้งพราวแล้วแต่เลยนะคะ แต่มนุษย์มงคลจะเป็นสายเปรี้ยวค่ะ สายลุคแบบว่า เข้าใจไหม เออ สดชื่นกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่า สายอย่างนี้นะคะ สายกีฬา อย่าว่าแต่อะไรเลย เห็นแต่ชุดก็แข็งแรงแล้ว <chuckles> เฮ้ย เธอแบตจะหมดไปแล้วนะ ไปละไปละนะคะ ได้หนังสือเร็วจังแอดมินได้พักผ่อนบ้างไหม อย่าถามค่ะ ตอนนี้แอดมินเป็นซอมบี้ <laughs> แต่ไปวิ่งทุกวันนะ แอดมินก็วิ่งทุกวันนะคะ อ่ะ แบตจะหมด เดี๋ยวปรินไปแล้วนะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านค่ะ ขอบคุณครูรุในตัวคุณนะคะ ขอบคุณครูรุในตัวปริน ขอบคุณอภิมหาเศรษฐีปรินแก้ววัชรพลนักวิ่งพันล้าน ขอบคุณอภิมหาเศรษฐีข้างบ้านที่ทั้งแข็งแรงทั้งกายจิตและวิญญาณ ร่ำรวยมั่งคั่งทั้งกายจิตและวิญญาณทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณพลังแห่งพระผู้สร้างและสิ่งนั้นอันเป็นอนันต์ ขอบคุณพลังต้นกำเนิดของเราทั้งปวง ขอบคุณพลังความรักความเมตตาสุดเหลือประมาณของจักรวาล ขอบคุณพลังความรักอันไร้เงื่อนไขที่คอยโอบอุ้ม ค้ำจุนดูแลเราในทุกย่างก้าวทุกวิถีทางและทุกลมหายใจ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณ โอกาสหน้าเจอกันค่ะ วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ